สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพักที่เลยนะจ๊ะ ตกเย็นมาเราก็ไปที่สวนสาธารณะกุดป่องจ้า มีสะพานแขวนด้วยนะคะ แล้วก็มีพญานาค เขาเรียกว่าพญานาคโอ้โหน้ำแรงมาก พ่นน้ำแบบสุดๆเลยค่ะสวยงามมากจ้ะพญานาคนาคราชนะคะ แล้วก็จะมีถนนคนเดินตรงหลังอาชีวศึกษาจังหวัดเลยจ้าวันนี้เราก็เลยถ่ายบรรยากาศ บริเวณพญานาคนะคะกราบไหว้บูชากันจ้าเพื่อนๆใครมาเลยอย่าลืมมากราบไหว้บูชานะคะสวนสาธารณะกุดป่องนี้จะอยู่กลางเมืองเลยเลยจ้ะเข้ามาทางโรงพยาบาลเลยนะคะก็จะเจอวงเวียนนะคะ วงเวียนปุ๊บให้ออกทางออกที่สองค่ะก็ตรงมาเลยแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเจอสวนสาธารณะกุดป่องนะคะเป็นน้ำตกน้ำวนสวยงามมากจริงๆค่ะเป็นการรักษาเขาเรียกว่ารักษาทางน้ำด้วยนะเพื่อให้น้ำได้มีการหมุนเวียนนะคะ สวยงามจริงๆค่ะแล้วก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศที่สวนสาธารณะกุดป่องให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะหลังจากนั้นเราก็จะไปเดินถนนคนเดินของจังหวัดเลยกันนะคะอยู่หลังอาชีวศึกษาเลยค่ะคนก็พลุกพล่านเยอะแยะมากมายเลยนั่งทานก็ได้นะคะซื้อกลับบ้านก็ได้ มีหลายร้านค่ะหลายร้านน่าซื้อมากเลยคนก็เยอะแยะมากมายค่ะบางร้านก็กำลังจะเปิดนะคะตรงกลางๆนะคนจะเยอะเพราะว่าเป็นที่นั่งเยอะมากนะคะ สวยงามเขาเปิดตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจนถึงดึกเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็กุนช่ายก็น่าทานนะคนต่อคิวเยอะเหมือนกันค่ะอันนี้ร้านกุนช่ายนะคะ เราก็อันนี้ร้าน โกยาอิปะเขาเรียกโกยาอิปะเอออันนี้ก็อร่อยนะแต่เราไม่ได้ซื้อค่ะแต่ว่าเขาจัดร้านได้สวยงามมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านเหล้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านบุฟเฟ่ เราก็จะมาซื้อ ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งต้มยำราคาห้าสิบบาทถ้าพิเศษก็ราคาอยู่ที่ หกสิบบาทเท่ากันกับต้นมะขามใหญ่เลยเห็นปะ ลักษณะเออราคาก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็มาปรุงรสอร่อยๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะมีหนุ่มหล่อนะข้างๆด้วยเห็นปะเออนั่งคนเดียวด้วย หลังจากนั้นเราก็กินค่ะขออนุญาตกินก่อนดิฉัน กินแบบอร่อยอร่อยค่ะไม่ไม่ดูใครเลยจ้ะ ไปขออนุญาตกินก่อนนะคะบ๊ายบายจ้ะเพื่อนๆจ๋า